สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ทุกท่านค่ะ อากาศดีเราก็จะเดินเข้าป่ากันนะคะ มีแดดค่ะมีแดด เดินเข้าป่าหาเห็ดเอาดูที่ว่าวันนี้ยายจะได้เห็ดไหมเนาะ วันนี้ยายจะได้เห็ดไหม ดูสิคะทางเดินขรุขระโคลงเคลงอือ อาจจะโยกโยกสักหน่อยนะคะ ทุกท่านคะ โยกโยกเพราะว่าการเดินน่ะมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ งั้นมีหญ้าก็จริงเห็นไหมคะ ขรุขระอืม ขรุขระมีแต่หญ้า เข้าป่าก่อน เราก็จะเดินมานะคะ หาเห็ดกัน หาเห็ดนะคะ ทุกท่านคะพอได้แกงก็โอเคเนาะ <laughs> นี่ไงเห็ด <laughs> เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไร ว้าวเน่าแล้ว เห็ดมันเน่าแล้วค่ะทุกท่านคะเราก็จะเดินต่อไปอีกนะคะ ทุกท่านคะ จะเดินต่อไปอีก เดินไปเรื่อยๆนะคะ หาเห็ด หาเห็ดไปเรื่อยๆดู วันไหนที่มีแดดเนี่ยมันก็จะมีเงาอย่างนี้นะคะ เงาต้นไม้อืม เงาต้นไม้เห็นไหม ป่ามันก็ไม่ได้รกนะคะ ป่าไม่ได้รก นู่น ป่าไม่ได้รกนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีหญ้าหน่อยหน่อยนึงมีหญ้าหน่อยหน่อยนึงเราก็เดินเข้าไป เดินเข้าไปนะคะ อาจจะโยกย้ายโยกเยกนะคะ เพราะว่าเดินการเดินของยายเนาะ ตุลุงตุงตุง นี่ไงเห็ด นี่ไงเห็ด เห็ดนี้ไม่กินนะคะ นี่ยายให้ดู นี่เขาเรียกเห็ดผึ้ง นี่ยายก็ไม่เอา อันเขาก็กินได้อยู่นะคะ ที่แรกๆยายก็กินพอยายมาเก็บเห็ดผึ้งขาลายแล้วยายก็ไม่เก็บเห็ดอันนี้อีก เก็บไปยายก็ไม่ได้กิน เพราะว่าเห็ดผึ้งขาลายมันจะ หวานเนาะ หวานอร่อยดี หวานแล้วก็อร่อยนะคะ นี่ไงเห็ด นี่ไงนะคะ เห็ดนี่เห็นไหมคะ นี่เห็ดแบบเนี้ยอ่าฮะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ผึ้งขาลายนี่อีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้ยอันนี้มันเป็นเห็ดผึ้ง ขาเล็กๆ อันนี้นะคะ อันนี้เอา เอาได้ค่ะ อันนี้เอาได้ เห็น นะคะ นี่เห็นไหมคะ ขาใหญ่ขาใหญ่ยายก็จะเอาเห็ดแบบนี้นะคะ ตุ้ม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 นะคะ ทุกท่านค่ะ ตุ้มตุ้มนะคะ ดอกมันตุ้มตุ้ม เนี่ยเห็นไหมคะทุกท่านคะ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งขาลายขามันละลาย ผึ้งขาลาย อันนี้ก็เน่า อันนี้ อันนี้ก็เน่า อันนี้ก็เห็ดผึ้งนะคะ แต่ยายไม่ได้เอา เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแต่ยายไม่เอานี่ไงโอ้ดอกตูมตูมเนี่ย ดอกตูมนะคะดอกตูมตูม ดอกตูมตูมอย่างนี้อร่อย ดอกตูมตูมนะคะดอกตูมตูม เนี่ย เดี๋ยวยายก็เอาเหลาเอาแต่ดินออกนะคะเราเอาแต่ดินออกแล้วก็ไปถึงบ้านก็ เหลาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะดอกตุมๆดอกตุมๆนะคะ อันนี้ล่ะ เบาเน่า เน่าเห็นขามันเสียดาย เสียดายนะคะมาไม่ทัน มาไม่ทันอันนี้อีกแล้วดอกตุมๆอีกแล้วนะคะ ดอกตุมๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ดอกเห็นไหมคะทุกท่านคะ เห็นไหมคะอันนี้ก็เอาได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ยังอ่อนอยู่นะคะ ยังอ่อนอยู่นี่ เจออีกแล้ว เจอเห็ดอีกแล้วนะคะอยู่กอหญ้าอย่างนี้แหละเพราะว่ามันอ่า อืมเน่าอีกแล้ว อยู่ กอหญ้า จะมีกอหญ้านะคะทุกท่านคะเห็นไหมคะ เนี่ยเห็ด อันนี้ยายก็ให้ดู ต้นบลูเบอรี่นะคะโอ้แมลงเยอะแมลงเยอะมากเลย ต้นบลูเบอรี่เห็นไหมคะนี่ อืมเป็นยังไงเนาะ เน่าอีกแล้ว เจออีกแล้วนะคะ เจออีกแล้วนะคะทุกท่านคะ เน่าอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ยายยายถ่ายเอาเห็ดเน่าๆให้ดู นี่อีกแล้วนะคะ อีกดอกหนึ่งนะคะอีกดอกหนึ่ง ดอกตูมเห็นไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะทุกท่านคะ ดอกสวยๆดอกสวยๆนะคะ นี่อีกแล้ว แล้วนะคะ อีกดอกหนึ่ง อยู่ข้างเคียงกัน ดอกเล็กๆอือ ดอกเล็กๆนะคะทุกท่านค่ะดอกเล็กๆนะคะนี่อีกดอกหนึ่ง อืม อีกดอกหนึ่งนะคะ เอาได้นะคะเนี่ยยังเอาได้อยู่นะคะอืม มันต้องเหลาขามาก่อน เดี๋ยวยายเขาเหลาขาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าอุ้ย เยอะแยะแต่ก็เอาไม่ได้มันไม่ใช่เห็ดไอ้นั่นอันตอนนี้ยายก็มาเก็บเห็ดเป่าฮื้อนะคะให้ดูเห็ดเป่าฮื้อนะคะทุกท่านค่ะ เห็ดเป่าฮื้อ ไม่ขึ้นใหญ่เลยถ้าเก็บถ้าถ้าไม่เก็บตอนนี้เดี๋ยวฝนตกมันก็อ่ามีแต่ดิน ยายก็เก็บมันตอนเนี้ย เก็บเอาไป ตอนนี้เลย เจอมาทีใดก็เก็บเอาไปเลย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็อ่าฝนตกแล้วก็ดิน มันเข้า ล้างยากมันล้างยากนะคะทุกท่านคะ มันล้างยาก เนี่ย อยู่ ในกอ ไม้ที่เขาเอามา อ่า ใส่ปลูกไอ้เนี่ย ปลูกต้นอะไร อะไรเบอรี่เบอรี่นะ ลูกเบอรี่แต่สีแดงๆ เนี่ยนะคะทุกท่านค่ะ เห็ดเป่าฮื้อนะคะทุกท่านค่ะ ยายถอดถุงมือออกแล้ว ถุงมือเอามานิดเดียว เอามาสองเอามาคู่เดียวนะคะ โอ เคนะคะพบกันใหม่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยค่ะยายสุพาไอซ์แลนด์ไทย